ครับคุณนุชนะ
ค่ะ
คุณนุชมาจากที่ไหนนะครับ
ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรีเลยเนาะ
อำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะ
อยู่ศรีมหาโพธิ์เป็นอะไรมานะตอนนั้น
ก็เป็นผื่นที่หน้าแข้งค่ะ แล้วก็ตามข้อศอก แล้วก็ตามหลังที่เอว ส่วนใหญ่จะเป็นที่เอว เป็นผื่นมาแล้วเคยไปละ
กี่ปีได้นะกี่ปี
เป็นมานานประมาณ4 ปี5 ปีนะคะค่ะ
4-5 ปีเลยแล้วไปรักษายังไงนะ
ไปรักษาหมอตามคลินิกนะคะเป็นโรคเป็นหมอผิวหนัง
ครับ
ที่คลินิกแล้วทีนี้ พอไปแล้วไปฉีดยา แล้วก็ให้ยามาทาแล้วพร้อมทั้งยากิน ครั้งแรกหายสนิทค่ะ หายสนิทเลยหายไปประมาณปีหนึ่งต่อมาเป็นอีกก็ไปหาอีกพอไปหาครั้งนี้ไม่หาย
ฉีดไม่หาย
ฉีดก็ไม่หายค่ะกินยาทายาไม่หายเลยไม่หายเลยทีนี้แฟนก็เลยตัดสินใจพามาที่นี่ที่
อืม
พีรกุลคลินิกนะคะ
อืม
เพราะว่าแฟนเนี่ย search หาไว้นานแล้วว่ามีคลินิกนี้อยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
พอหลังจากที่ไปที่คลินิกที่ สัตหีบนะคะพอไม่หายแล้วก็เลยตัดสินใจมา พอมาถึงก็
อืม
มาพบคุณหมอครั้งแรกก็ จากการสนทนาก็รู้สึกสบายใจขึ้นว่าเราคงจะมีทางหา มีโอกาสหาย
ทำไมอ่ะคุยกันแล้วทำไมถึง
คุยกันแล้วคือมีกำลังใจตรงที่ว่า มันจะมีโอกาสหายถ้าหากว่าเรา รู้จักมีวินัยในตัวเองโดยการคุมอาหาร ออกกำลังกายแล้วก็ วิธีพักผ่อนของการนอนหลับเนี่ยค่ะไม่เครียด
แค่แค่คุยกันครั้งแรกก็รู้สึกมีกำลังใจเลย
แต่ ค่ะ
อ้าวทั้งที่หมอคนอื่นเขาก็แนะนำไม่ใช่หรอว่าเออให้ออกกำลังกายให้คุมอาหารไม่เครียดเขาก็พูดเหมือนกันแล้วทำไมคุณนุชถึงแบบเอ้ยมาที่นี่ครั้งแรกถึง
เขา
อ่ะมีกำลังใจว่าเราจะหายเลยมันมีจุดเปลี่ยนตรงไหนยังไง
ก็ได้มา ชมวิดีโอ ค่ะแล้วก็เห็น เคสหลายเคส
เห็นตัวอย่างคนไข้หลายคนเลย
เห็นตัวอย่างใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้ว พอตัดสินใจมาอบรมยิ่งมีความรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ค่ะ
ซึ่งที่อื่นเขาไม่มีตัวอย่างเคสแบบนี้ไม่มีตัวอย่างมีแต่คนนั่งรอ
ไม่มีค่ะไม่มี ค่ะ
ใช่ไหมที่สัตหีบว่าคนเยอะเนาะ
ใช่ เยอะมากเลยค่ะ
หมอดังเนาะคนแน่นเลย
กว่าจะได้เข้าพบคุณหมอนี่นานมากเลยค่ะ
นานเนาะ ที่นี่ยังไวกว่าเนาะแป๊บเดียวได้เจอแล้ว
บางครั้ง ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ พอได้พบกับคุณหมอแล้วคุยเรียบร้อยแล้วเราก็ ตัดสินใจต่อไปนี้เราจะ รักษาที่นี่แหละ ค่ะก็ตัดสินใจมาอบรมพอมาอบรมก็ยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้น ค่ะแล้วก็ ครั้งแรกเลยก็คิดว่าการที่ รักษาแบบอะไรนะคะ รถไฟรถยนต์หรือเครื่องบินเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่การเจาะเลือดแต่ความจริงแล้วไม่ใช่พอรักษาด้วยรถยนต์มาสักพักหนึ่งก็เลยตัดสินใจมาเครื่องบิน
รถไฟ อื
ก็
ม
ค่ะก็เลยคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้ว
อืม
แล้ว สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือการเข้าตู้
แสงอาทิตย์เทียมเนี่ยนะแสงอาทิตย์เทียมมันดียังไงอ่ะ
เห็นผล ใช่ค่ะเห็นผลเลย แห้งค่ะ แห้งเลย แบบมีกำลังใจเลยอะพอเห็นนะผื่นมันแห้งอะค่ะ
ผื่นหายเลยแห้งเรียบ อื
ผื่นมันแห้งถึงแม้ว่าตอนเช้ามืดนี้เราจะจิตตกหน่อยในการที่กลัวไอ้สะเก็ดอะ
ม
ไปดูสะเก็ดมันลอก
ลอก อ๋อมันหลุดของเสียมันหลุด
ค่ะ ใช่ใช่
อื
แต่ก็มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น
ม
พอหลังจากเข้าตู้แล้วพอคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกพอได้แล้วพอได้แล้วก็ ดูสังเกตจากตัวเราเองอ๋อของดีขึ้นมากๆจริงๆ แล้วจนกระทั่งตอนนี้ก็คือหายสนิทแล้ว
หมอไม่นัดแล้วเนาะ
หาหมอไม่นัดแล้ว
บายบายแล้วนะ
ซึ่งครั้งแรกเลยนะคะ ไป พอพบคุณหมอครั้งแรกเลยอะ ลง Facebook ของตัวเองแล้วบอกว่าวันนี้รู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับคุณหมอ มีคนหนึ่งเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เออ สบายใจแต่ว่าเตรียมเงินไว้เยอะๆก็แล้วกันแต่เราก็เถียงกันในใจว่า เราพร้อมที่จะต่อสู้กับมันอะไรก็ช่างอะไรจะเป็นอะไรก็ช่างเราพร้อมที่จะต่อสู้กับมัน
อื มมีคนมาทำให้เราท้อแท้
แต่ไม่ค่ะไม่ท้อแท้เพราะเราคิดว่าก็ตัวเราเองเราจะสู้อะ
อืม
สู้มาทางนี้แล้วเราจะสู้เราก็ยังไงเราก็จะสู้
อืม ก็ถึงวันนี้ก็ไม่นัดแล้ว
แล้วพอถึงณวันนี้เราก็เลยรู้ว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม
ค่ะมาถูกทางแล้ว
วันนี้ก็จบแล้วเนาะ
ค่ะ
คุ้มค่าไหมกับการต่อสู้
คุ้มค่ามากๆค่ะ
โอ้โห
ซึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ยังแบบแปลกใจเพื่อนเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีหมอรักษาหายได้เพราะโรคนี้เขาขึ้นชื่อว่า
อดทนเนาะ
เกิดคนทั่วๆไปเขามีความคิดว่าไม่หาย
ไม่หาย
ยังไงก็ไม่หาย พอเพื่อนมาเห็นตัวเราเองเพื่อนยังบอกว่าไม่น่าเชื่อ
เนาะ เขาเคยเห็นตอนมีผื่นใช่ไหม
อ๋อมีค่ะ
มีรูปให้เขาดูด้วย
เคยไม่ให้ดูแต่รูปแต่ว่าไม่ได้เจอตัวจริงแต่พอตอนหายแล้วนี่เข้ามาหาที่บ้านมาเยี่ยมที่บ้านเขาเห็นเขายัง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ก็หายจริงๆเนาะ
หายจริงๆค่ะ
เขางงเลยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยห
เขาบอกไม่น่าเชื่อ
มอที่เก่งที่สุดนี่แหละนี่แหละก็คือคนนี้นี่แหละหมอที่เก่งที่สุด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เก่งเนาะอดทนได้เนาะ
ค่ะมีวินัยด้วยค่ะวินัย
ต่อสู้ ได้ครับ ก็มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายถึงเพื่อนๆบ้างไหม
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ยังเป็นอยู่บอกว่าให้มีกำลังใจในการต่อสู้ให้มีวินัยในตัวเอง คุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายมากๆค่ะยังไงยังไงก็หายแน่ค่ะ หายแน่ๆค่ะ
เยี่ยมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ